ดูเหมือนว่าหัวหน้าเนี่ย จะสนใจอะไรบางอย่างอยู่นะครับ
เมียนายนี่ก็ แจ่มนะ
ธรรมดาครับหัวหน้า ว่าแต่ เรื่องเลื่อนตำแหน่งของผมอะครับ
นี่ แชมป์ เรื่องงานไม่มีปัญหา ก็แค่ ทำตามที่ฉันขอ เรื่องนั้นเนี่ยฉันจัดการให้แน่นอน
ได้เลยครับ
ไวน์พร้อมแล้วค่ะ
เปิ้ล ลินไว้หัวหน้าผมก่อน
ได้ค่ะ ไม่รู้ว่าไวน์ราคาถูกๆแบบเนี้ย จะถูกปากคุณซันหรือเปล่านะคะ
จริงๆจะเป็นไวน์แพงหรือถูกเนี่ยผมไม่ได้สนใจนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า ใครเนี่ยเป็นคนรินให้มากกว่านะครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิเปิ้ล
มีอะไรอะคะ
นั่งคุยกับหัวหน้าผมก่อน จะได้ทำความรู้จักกันเอาไว้ไง
จะดีเหรอคะ
ดีสิครับ ถ้ามีสาวสวยๆเนี่ยมานั่งอยู่ข้างๆเนี่ย การกินอาหารและการกินไวน์เนี่ยมันคงจะอร่อยมากขึ้นหลายเท่าเลยนะครับ
ก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้น เรามากินข้าวกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอโทษทีนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะ
คุณซันครับ
ครับ
ผมได้ข่าวว่า คุณซันยังโสดนี่ครับ
ใช่ครับ ผมยังโสดอยู่นะครับ
อะไรนะคะ เป็นไปได้ไงอะ หน้าตาหล่อๆอย่างคุณซันเนี่ยนะคะ จะโสด
นั่นน่ะสิครับ อาจจะอาภัพมั้งนะครับเลยไม่มีแฟนจริงๆก็อยากมีใครสักคนเหมือนกันนะครับ
เออ เดี๋ยวผมขอตัวไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะครับ นั่งคุยกันก่อนเนาะ
ค่ะ
เชิญครับ ไม่ต้องรีบนะครับ
ครับผม
คุณเปิ้ลครับ คือผมไม่ค่อยอยากกินข้าวแล้วครับ อยากข้ามช็อตเลย ชนแก้วกันหน่อยไหมครับ
ค่ะ
เชียร์ครับ
เชียร์ค่ะ อุ๊ย
หกหมดเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
เอ้า เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเช็ดเองค่ะ
แต่ผมว่ามันเลอะเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยว ฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ครับ ชั้นบนใช่ไหมครับ
คุณซัน คุณจะไปไหนอะ
ผมจะไปห้องน้ำ
ผมรู้นะว่าคุณจะไปไหน เปิ้ลนะผมยกให้คุณ คุณจะทำอะไรก็ได้
คุณนี่มันรู้ใจผมจริงเลยนะ ส่วนเรื่องเลื่อนตำแหน่งเนี่ย ผมจะจัดการให้
ขอบคุณครับ
ขอตัวก่อนนะ อ้าว หายไปไหนของเขาแล้วนะ
ทำอะไรคะ
อ๋อผมก็แค่ดูอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ จริงๆแล้วผม มาตามคุณนะครับ
ฉันก็คิดว่าคุณจะไม่ตามฉันขึ้นมาแล้วซะอีก มาค่ะ
เป็นไงบ้างครับหัวหน้า
นี่แชมป์ เมียแกนี่ สุดยอดจริงๆเลยว่ะ
แสดงว่าผมได้เลื่อนตำแหน่งแล้วใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ทีคุยกันดิ
ขอบคุณมากนะครับหัวหน้า
ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้แกนะ ให้มันต่ำลง
หัวหน้าครับ หัวหน้าหมายความว่าไงครับ
หมายความว่ายังไงอ่ะ มึงเนี่ย ยักยอกเงินในบริษัทไม่พอเนี่ย มึงจะยัดเยียดเมียมึงเนี่ยให้กูอีกเหรอ ไม่ชั่ว เดี๋ยวก่อนครับ แชมป์ให้คุณทำแบบนี้ใช่ไหมครับ เขาสั่งให้คุณเนี่ยมาอ่อยผม
ใช่ค่ะ ทุกครั้งที่เขาต้องการเปลี่ยนงานแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง
คุณเปิ้ลครับ ผมมีความลับจะบอกครับ จริงๆที่ผมมาวันนี้เนี่ย ผมมีแผนการอะไรบางอย่างนะครับ ผมมาตามหาเอกสารการยักยอกเงินของแชมป์เขานะครับ แต่ผมไม่คิดเลยนะครับว่า มันจะเร็วได้ขนาดนี้ กูไล่มึงออก
หัวหน้าไม่ได้นะครับ ที่หัวหน้ารู้เรื่อง เป็นเพราะยายเปิ้ลใช่ไหม
ไม่ใช่ ทั้งหมดเนี่ย ฉันรู้เอง
รู้เองงั้นเหรอทุย มึงได้กันแล้วนี่พวกมึงก็ปกป้องกันใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย ใจเย็นก่อน ฉันกับเมียแกเนี่ย เราไม่ได้มีอะไรกัน ฉันไม่ได้มีความคิดชั่วๆแกนะไอ้แชมป์
เราเลิกกันเถอะ ฉันไม่ขอทนอยู่กับผู้ชายเฮงซวยอย่างแกไอ้แชมป์
และแกเนี่ย เตรียมตัวรับหมายศาลได้เลย งานเนี้ย ติดคุกยาวแน่
ไม่ได้นะเว้ยแกจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะเว้ย
ทำไมจะไม่ได้ กูเป็นหัวหน้ามึง เรื่องเนี้ย มึงผิดเองทั้งหมด คุณเปิ้ลครับ เชิญครับ โอเค
โถ่ย เป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
ฉันไม่ลืมวันเกิดแกหรอกนะ แล้ววันนี้วันเกิดแก รู้ปะฉันจำได้ขึ้นใจเลยนะ
จำได้ก็ดีแล้ว แล้วแกจะมาวันเกิดฉันไหมอ่ะ
ไปดิไปอยู่แล้ว ว่าแต่ แกชวนใครบ้างอะ
แกคนเดียวแหละ
ฮะ ฉันคนเดียวเลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ก็ฉันอยากอยู่กับแกสองคนอ่ะซัน
แล้ว นี่ อยากได้ของขวัญวันเกิดอะไรเป็นพิเศษไหม จะได้ซื้อไปให้อ่ะ
จะไปหาซื้อทำไม แกก็รู้อยู่ว่าของขวัญที่ฉันอยากได้มากที่สุดเนี่ย ก็คือแก
อืม
ฉันอยากกินแกใจจะขาดแล้วอะซัน รีบมานะ
เออรู้แล้วเนี่ยแล้ว เช็คสามีแกอะ
โอ๊ย มันทำงานทั้งวันทั้งคืน ไม่มีเวลามาสนใจฉันหรอก ยังไงแกก็รีบมานะ ฉันใส่ชุดวันเกิดรอ
โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบไปเลย
โอเค
อ้าวโป๋ตื่นแล้วเหรอ
อ้าวซันอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
อืมเสร็จแล้ว เดี๋ยวซันไปงานวันเกิดเฟิร์นก่อนนะ
เอาสิแต่ว่า
มีอะไรโป๋
คือช่วงเนี้ยซันได้ข่าวไหมอะว่ามัน มีโจรโรคจิตอาละวาดอยู่อะ
อืมก็ได้ยินอยู่แวบๆนะทำไมเหรอ
เออเอาจริงๆนะคือโปกลัว ซันไม่ไปได้ไหมอะ
โหโป๋ ไม่ได้ดิคือนัดกับเฟิร์นไว้แล้วดิ นี่นัดไว้นานแล้วด้วยนะ
งั้นเอางี้ไหมล่ะ ซันก็พาเฟิร์นมาฉลองวันเกิดที่นี่สิ
โป๋มันจะดีเหรอ ไหนจะเพื่อนของเฟิร์นอีกนะหลายคนเลยนะ
ดีสิซันก็พามาฉลองที่นี่ให้หมดทุกคนเลยเดี๋ยวโปจะจัดการทุกอย่างให้เองดีไหม
จะดีเหรอ
ดีเดี๋ยวโปบริการให้เอง
โอเค ถ้างั้นก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาไปรับเฟิร์นมาก่อนแล้วกันนะ
อืม
อยู่ได้ใช่ไหม
ได้
โอเค เห็นกล่องหูฟังซันปะ พอดีเมื่อกี้ฟังเพลงในห้องน้ำอ่ะ
อืม อ๋อนี่ไง
โอเคฝากเก็บเลยนะ
อืม
ไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ ฉันขอสั่งเค้กวันเกิดหน่อยค่ะ ช่วยเขียนการ์ดให้ด้วยนะคะ เขียนว่า ภรรยาของคุณ กำลังเป็นชู้กับเพื่อนสนิทของตัวเอง ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็ให้ตามมาที่
ที่อยู่นี้มัน
มาแล้วจ้า ระหว่างรอเพื่อนๆมาก็กินอะไรรองท้องก่อนเนาะ
ก็ดีเหมือนกันนะ โห กลิ่นหอมมากเลยนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณนะ
โป๋ น้ำอ่ะ
อ๋อลืมไปเลยอ่ะเดี๋ยวมานะ
โอเค ทางสะดวกแล้ว ยอมมันเยอะๆเลยเอาแม่งตื่นพอดี
น้ำหวานมาแล้วจ้า
ขอบใจมากนะโป๋
อืม
ถ้างั้นชิมเลยนะ
อืม
โอ้
โหน่ากินมากเลยอ่ะ
ดูสิ หอมอ่ะ
กินได้เลยนะ
อร่อยมาก
อร่อยปะ
กินดิ อร่อยมากเลยนะ นี่โป๋
อืม
กินดิ โป๋ทำอร่อยมากเลยนะลองชิมดูดิ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยโปแค่เห็นซันกับเฟิร์นกินกันเนี่ย โปก็อิ่มแล้ว
เฮ้ย เวอร์นี่กินก่อนเร็วอร่อยมากเลยนะ
อืม
มา
กินกันก่อนเลย
เดี๋ยวซัน
อร่อยจริง
ตักให้มา อ่ะนี่ เฟิร์นเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอยู่ดีก็คันคออ่ะ
นี่ก็รู้สึกคันคอเหมือนกันเนี่ย
โป๋นี่เธอใส่อะไรลงไปในอาหารหรือเปล่าเนี่ย
ใส่อะไรงั้นหรอ มันเป็นสมุนไพรอ่ะ ชื่อว่า พระยาร่านไง
ฮะ
เหมาะกับความร่านของพวกแกสองคนดี
อะไรนะ ทำไมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยสมุนไพรพญาล้าน
เป็นไงล่ะ สบายคอกันดีไหม
บอกพูดอะไรของโป๋เนี่ย
ไม่ต้องมาทำเป็นไขสือ ฉันรู้แล้วว่าพวกแกสองคนเป็นชู้กัน
อะไรนะ
อะไรนะ เฮ้ย
มันคือเรื่องจริงงั้นเหรอ
เช็ค
คุณเช็ค คือ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าลูกน้องของฉัน กับเมียของฉัน จะเล่นชู้กัน
คุณเช็คครับเรื่องนี้ผมอธิบายได้นะครับคือว่ามัน
แกไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นฉันไม่อยากฟัง พรุ่งนี้ แกไปเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบริษัทฉัน ฉันไล่แกออก
คุณเช็คครับอย่าไล่ผมออกไปเลยนะครับผมขอโทษนะครับคุณเช็ค
ใช่ใช่ค่ะเช็คอย่าไล่ซันออกเลยนะคะถือว่าฉันขอเถอะค่ะ นะคะ
ขอร้องเหรอ ได้ ฉันให้เธอก็ได้ เราเลิกกัน แล้วแกอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกแล้วแกก็เตรียมตัวรับหมายศาลได้เลยคดีฟ้องหย่านางงูพิษ
ไม่นะคะเช็คไม่นะคะ
ส่วนแก ไอ้ซัน เก็บข้าวเก็บของของแก แล้วออกจากบ้านฉันไปซะ
โอ้สันขอโทษนะอย่าทำแบบนี้เลยนะ
ไม่ต้องพูด เก็บคำขอโทษของแกแล้วไสหัวออกไปซะ ไปสิ
ไปดิ เฮ้ย